ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรกลุ่ม 3 เช็ค 8 ขั้นตอนก่อนรับเงินทีเดียว 15,000 บาท เช็คสิทธิ์ wwwเยียวยาเกษตรกร com เปิด 8 ขั้นตอนสำหรับคนที่ยังไม่เพาะปลูก ทำยังไงถึงจะได้รับเงินเยียวยารวดเดียว 15,000 บาท สวัสดีค่ะ สองใจกระจายข่าว คลิปนี้มีข่าวจะมาแจ้ง ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรกลุ่ม 3ก่อนจะไปรับฟังข่าวฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งที่ช่องสองใจกระจายข่าว เพื่อติดตามข่าวสารในครั้งหน้า จากกรณีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รายละ 5,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 รวมวงเงินของโครงการ 150,000 ล้านบาท โดยเริ่มทยอยโอนเงินผ่านธกส.ทุกสาขากว่า 1,200 สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมาวันละประมาณ 1 ล้านรายล่าสุด นายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยว่าในช่วงวันที่ 15-31 พฤษภาคมที่ผ่านมา ธกส.ได้โอนเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท ไปแล้วจำนวน 7.1 ล้านราย จำนวนเงิน 35,500 ล้านบาท สำหรับผู้ที่ไม่สามารถโอนเงินได้อีก 579,400 ราย เนื่องจากสาเหตุดังนี้ 1. ไม่พบบัญชีเงินฝากจำนวน 356,000 ราย 2. ส่งรายชื่อบัญชีผู้เสียชีวิตคืนไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อทบทวนอีกครั้งจำนวน 132,000 ราย 3. เป็นข้าราชการจำนวน 91,400 ราย ขณะที่รายชื่อและข้อมูลที่กระทรวงเกษตรส่งมาให้ธกส.จำนวน 7.68 ล้านราย แบ่งเป็นกลุ่มที่ 1 จำนวน 6.85 ล้านราย กลุ่มที่ 2 จำนวน 828,000 ราย อย่างไรก็ตามในวันที่ 1 มิถุนายนนี้กระทรวงเกษตรได้ส่งข้อมูลมาเพิ่มเติมอีกจำนวน 137,000 รายสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ 3 ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา เนื่องจากเกษตรกรกลุ่มนี้เป็นเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูก เพราะยังไม่ถึงช่วงเวลามีประมาณ 130,000 คน โดยมีแนวทางการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรจนกระทั่งได้รับเงินดังนี้ 1. เกษตรกรคาดว่าจะปลูกระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 63 กรอกแบบคำร้องทบก 01 และยื่นที่กล่องสำนักงานเกษตรอำเภอระหว่างวันที่ 1-15 พฤษภาคม 63 2. ปิดกล่องรับแบบทบก01ในวันที่ 15 พฤษภาคม เวลาราชการ 3. รายงานจำนวนเกษตรกรแบบทบก01ในระบบทบกภายในวันที่ 16 พฤษภาคม 63 4. เกษตรกรแจ้งยืนยันหลังปลูกพืชแล้ว 15 วันภายในวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 กรกฎาคม 63 5. บันทึกข้อมูลในระบบทบกภายในวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 กรกฎาคม 63 6. ตรวจสอบจัดชุดติดประกาศและยืนยันในระบบทบกภายในวันที่ 22 กรกฎาคม 63 7. ส่งข้อมูล สสก หรือธกส.ในวันที่ 25 กรกฎาคม 63 8. ธกส.จ่ายเงินครั้งเดียว 15,000 บาทภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 63 ทั้งนี้ต้องผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรจากสถานการณ์โควิด -19 จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรกลุ่มที่ 3 ทั้ง 8 ขั้นตอนก่อนรับเงินทีเดียว 15,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และเป็นประโยชน์ในครั้งหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ